สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ซีพี ดับข่าวเฟคนิวส์ เจ้าสัวธนินท์ถือสัญชาติจีนยืนยันเกิดในไทยถือสัญชาติไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกสิบสี่ สำนักยุทธศาสตร์ข้อมูลและการสื่อสาร เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ประกาศชี้แจงข่าวลือ กรณีมีผู้เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่แชร์ส่งต่อกันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการถือสัญชาติจีนของเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์โดยระบุรายละเอียดดังต่อไปนี้ตามที่มีข้อมูลอันเป็นเท็จเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ทั้งภาษาไทยและภาษาจีน เกี่ยวกับการถือสัญชาติของนายธนินท์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้น ได้ก่อให้เกิดความสับสนและสร้างความเข้าใจผิดต่อสังคมอย่างมาก สำนักยุทธศาสตร์ข้อมูลและการสื่อสารเครือเจริญโภคภัณฑ์ขอชี้แจงอย่างเป็นทางการณที่นี้ว่าข่าวดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่ประการใดนายธนินท์เจียรวนนท์เป็นคนไทยกำเนิดในประเทศไทยและถือสัญชาติไทย การเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใด ถือเป็นการละเมิดสิทธิกระทบต่อชื่อเสียง และเข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หากยังมีการเผยแพร่ผลิตซ้ำหรือส่งต่อ เครือเจริญโภคภัณฑ์มีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ทั้งนี้การเผยแพร่ประกาศดังกล่าวนั้น สืบเนื่องจากในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์บทความและภาพข่าวที่เป็นภาษาจีน ที่มีการระบุว่าเจ้าสัวธนินท์เป็นผู้ถือสัญชาติจีน จึงกลายเป็นกระแสที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ